ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสติลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารทีมชาติไทยนะทีมชาติไทยที่เพิ่งลุยแมตช์ศึกชิงแชมป์อาเซียนมาครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเราโชว์ฟอร์มเนี่ยถล่มสิงคโปร์ไปสี่ต่อสองครึ่งแรกเนี่ยอาจจะกระทั่งกระแท่นครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราถล่มเขาเนี่ยเรียกได้ว่ายับยับครับเราถล่มสิงคโปร์เนี่ยคาบ้านสิงคโปร์แล้วว่ากว่าจะได้วัดสี่ประตูเนี่ยเป็นอะไรที่มันได้มาอย่างยากลำบากครับมันตึงมือมันโหโดนกว่าจะเชื่อมมันติดโดนสิงคโปร์กดดันมายิงประตูเรานำเราเนี่ยสองลูกแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากๆแล้วก็ทางฝั่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ลวนครับครึ่งแรกนี่คือลวนเลยโดนนำเร็วครับแล้วก็ลวนไปหมดครับกว่าจะมาเชื่อมเกมมันติดนี่ก็ช่วงทดเวลาพิเศษนะประตูแรกเราก็มานะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีการแก้เกมมีอะไรที่เรียกว่านี่มันปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็จูนนักเตะไปด้วยทำให้เราสามารถได้เปรียบในนัดนี้นะครับในนัดที่เราเจอสิงคโปร์นะเราครึ่งหลังเราแก้เกมได้ดีมากนะใช่ไหมแล้วก็ อี พี นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเนี่ยครับการจัดอันดับนักเตะนะที่ฟอร์มดีนะในความเห็นผมนะครับจากที่นัดนี้ที่เราแข่งขันกับสิงคโปร์เนี่ยใครในฟอร์มดีที่สุดนะผมคิดว่านัดเนี่ยฟอร์มดีที่สุดเนี่ยเป็นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่เป็นดาวรุ่งครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีในแมตช์นี้นะแมตช์ที่เราเจอกับสิงคโปร์เนี่ยแต่ว่าแมตช์อื่นเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามาเฉิดฉายในแมตช์นี้ครับแล้วก็เป็นสองลูกที่เขาไปมีส่วนร่วมที่สำคัญนะแล้วก็จะมาเรียงนะตั้งแต่อันดับหนึ่งกันเลยครับอันดับหนึ่งก็จะเป็นผมให้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นอนันต์ยอดสังวานนะผมบอกเลยว่าอนันต์ยอดสังวานเนี่ยจูนติดนะครับในครึ่งหลังนะครึ่งแรกก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าครึ่งหลังมาที่เราได้ปรับเปลี่ยนนักเตะเพื่อเปลี่ยนผู้เล่นเนี่ยดูเหมือนอนันต์ยอดสังวานจะฟอร์มมาในช่วงนั้นครับสามารถแอสซิสต์ได้ทั้งสองลูกนะคือมีส่วนร่วมกับเกมมีการเชื่อมกงเชื่อมเกมมีการสร้างจังหวะมีการทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ยได้ดีขึ้นมากๆนะเหมือนกับเป็นคนละคนกันเลยครับฟอร์มครึ่งแรกกับฟอร์มครึ่งหลังเนี่ยมันแตกต่างกันมากครับสำหรับอนันต์ยอดสังวานผมให้อนันต์ยอดสังวานเนี่ยอันดับหนึ่งนะในนัดนี้เพราะว่าถ้าไม่มีเขาแอสซิสต์เนี่ยผมว่าเนี่ยมันมันจะตันกว่านี้ครับมันยากนะคนที่สองนะผมก็ขอให้เออเป็นแพทริกคุตตัฟสันครับเพราะว่า เขานี่เป็นคนยิงลูกแรกนะ เป็นประตูที่ยิงเพื่อคลายความกดดันครับผมก็เลยให้เขาอยู่อันดับที่สองครับสำหรับแพทริกคุตัฟสันที่คุตัฟสันเนี่ยก็ฟอร์มดีอยู่แล้วครับเป็นนักเตะที่มีความสามารถร่างกายที่แข็งแกร่งนะเป็นคนที่มี physical มีรูปร่างที่ได้เปรียบกว่าผู้เล่นคนอื่นครับว่าเขาแข็งแข็งแกร่งมากนะทางไปกับบอลได้ดีครองบอลได้ครับแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้แล้วก็ในในเวลาที่ไทยต้องการประตูเนี่ยเขาก็สามารถทำให้ได้เรื่อยๆนะแล้วก็คนที่สามครับขาดไปไม่ได้เลยก็คือสุพนัทเหมือนตาครับสุพนัทเหมือนตาในเหตุผลที่ผมให้เขาอยู่อันดับสามเนี่ยเพราะว่าผู้เล่นอย่างอันดับหนึ่งอย่างอนันต์ยอดสังวานกับอันดับสองแพทริกคุตัฟสันสองคนเนี่ยเป็นมีส่วนร่วมกับเกมนะทำให้มันเป็นคนที่โชว์ความโดดเด่นมากๆนะแต่ว่าทางฝั่งสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็เด่นมา เรื่อยๆหรือเด่นอยู่ในระดับกลางๆส่วนมุนตาเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วครับก็เลยผมให้ผมก็เลยให้เขาอยู่อันดับสามนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีแบบจนเราชินแล้วครับแต่ว่านักเตะสองคนแรกนี่เราไม่คุ้นหน้าไม่เราไม่ค่อยคุ้นกับฟอร์มเขานะทำให้เรานี่ทำให้ผมเนี่ยก็จัดอันดับให้พวกเขาอยู่อยู่อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะทางฝั่งสุพรรณมุนตาเนี่ยก็มาก็จะเป็นอันดับสามครับยิงนาทีที่ห้าสิบสองนะมีส่วนร่วมกับเกมหลากหลายหลายอย่างก็สามารถทำประตูได้ในนัดที่สำคัญนะครับก็มาดูที่อันดับที่สี่กันเลยครับอันดับที่สี่เนี่ยผมให้พีรดล ฉ่ำรัศมีนะคือพีรดล ฉ่ำรัศมีถึงแม้ครึ่งแรกจะฟอร์มหลุดๆไปบ้างแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาก็ฟอร์มดีขึ้นแล้วก็สามารถปรับตัวกับทีมได้ดีอย่างเหลือเชื่อครับแล้วก็ทางฝั่งพีรดลเนี่ยก็สามารถยิงประตูให้เราได้สนุกเราได้ตื่นตาตื่นใจกันอยู่เหมือนเคยครับที่เขาเคยฟอร์มดีมาในสโมสรแล้วก็ทางทีมชาติที่เขาเคยทำมานะสำหรับพีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายครับอันดับสุดท้ายเป็นอันดับที่ห้านะผมให้ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับเพราะว่าดาวรุ่งคนนี้นี่ผมบอกเลยว่าเวลาเขาเป็นตัวสำรองเนี่ยเขายิงเขาเขาจะมักยิงได้เสมอนะเวลาเขาอยู่ในม้านั่งสำรองหรือเวลาที่เขาไล่ความกดดันเนี่ยเขาจะยิงเขาจะผลิตสกอร์เยอะมากๆครับเป็นผู้เล่นที่ต้องเป็นตัวสำรองก่อนครับถึงจะฟอร์มดีครับถ้าครับลงเป็นตัวจริงเลยเนี่ยอาจจะตื่นเต้นทำให้เขานี่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีแต่ว่าถ้าเขาได้ลงเป็นตัวสำรองเนี่ยเขาจะโชว์ฟอร์มได้แบบว่าโหดมากๆโชว์ฟอร์มได้เรียกได้ว่าเหมือนคนละคนถ้าลงเป็นตัวจริงเนี่ยก็จะกดดันแล้วก็ทำให้เล่นไม่ออกแต่ว่าถ้าลงเป็นตัวสำรองเนี่ยเขาจะผลิตสกอร์ทันทีครับสำหรับธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่เขานี่เป็นตัว key man นะเวลาทีมมันตันๆเนี่ยเปลี่ยนลงมาเนี่ยเขามักจะทำให้เกมเนี่ยมันไปได้ดีเสมอครับสำหรับธีรศักดิ์เผยพิมายผมก็เลยให้เขาอยู่อันดับที่ห้านะสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลที่จะอันดับนักเตะที่ฟอร์มดีที่ไทยแข่งกับสิงคโปร์มานะครับในแมตช์ที่ไทยแข่งกับสิงคโปร์เนี่ยนักเตะฟอร์มดีก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไปคลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในคำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ